เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไมค์ขับเลย เพราะว่าไมค์เนี่ยมีใบขับขี่มาแล้วเพิ่งทำใบ
อืม
อ่า
ขับขี่มาหยกๆเอ อ
เราต้องเชื่อมั่นในคนมีใบขับขี่นะ
เอาเลยเอาเลย
เออเดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวจะพาแว้น
ได้เลย
ไป
อาจจะไปกระโดดตรงไหน
เอ้ยเดี๋ยวจะทำ quest Aquaman ด้วยก็เดี๋ยวไปลงลงเลซี่เล็กลง้เลซี่เล็กเลซี่เล็ก
ได
จะทำ Aquaman ถอดเสื้อโชว์เนื้อหนังมังสาไป
เลซี่เล็ก
รู้สึกเหมือนจะมีคนช่วยกันลงเยอะอยู่นะ
เมืองมันเมืองใหญ่แล้วอยู่ใกล้ด้วยไง จะได้ลงบ้านประจำไหมเนี่ย ปกตินี่
อยู่ใกล้มากอะ
จะมาแย่งกล่องข้างบนนี้กันตลอด โอ้ยเพื่อนๆลงเร็วกว่าเราอะ
บ้านไหนดี
ทำยังไงมันโดดเร็วๆนะ
ดีทุกบ้าน ทำไมเราแยกกับคนอื่นเลยวะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ๊ะ เราสีอะไรเนี่ย สีฟ้า
อะไรท่องอะไร
เราเป็นตัวสีน้ำเงิน
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายิงกันแล้ว
มีคนมีคนยิงฉลาม
อ๋อ แสดงว่ามันต้องมีสีดีนี่งั้นนะใช่ไหมมันต้องมีสีที่ดีนะเออคนลงทุนดีตั้งแต่ต้นเกมเลย
แต่เสียงปืนอยู่ เสียงปืนอยู่ใกล้มากเลย นั่นอะอยู่ตรงนั้นอะ
แต่คุ้มอยู่นะฉลามสีม่วงอ่ะ
เราเห็นมาแล้วอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วเนี่ยใกล้ตายแล้วอ่ะฉลามอ่ะ
หุยตรงนี้รถเต็มเลยอะ
เออ วันแรกแพทรถเฮ้ยลองดูไหมลองขับแว้นในเมืองนี้ก่อนดูไหมเดี๋ยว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 
แป๊บหนึ่งนะเปิดกล่องก่อน
เฮ้ยเอ้มันมีน้ำมันยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองอะเราต้องไปหาน้ำมันมาเติมอ๋อมันอยู่ปั๊มนี่ปั๊มมันอยู่ตรงนี้อุ้ยเคลียร์คนก่อนดีกว่าเคลียร์คนก่อนดีกว่า
เคลียร์คนก่อนเถอะ
เออ เดี๋ยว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  เคลียร์คนก่อน ได้ยินเสียงยิงมานู่นน่ะโอ้ไกลไหมเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย
ตรงเนี้ยใกล้ตรงนี้ใกล้
ทางนั้นอยู่ข้างล่างใครเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วข้างหลัง
กำลังไปจ้า
น็อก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  ไหนอีก ทำไมเสียงปืนมันทุบเฮ้ยข้างบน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 
ยังไม่หมดยังไม่หมดบนภูเขาบนเขา บนภูเขา
น็อกยังเฮ้ยน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว อะไรอีกเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด เขายิงฉลามเหรอ
เหมือนจะอยู่ทางบ้านอะเหมือนอยู่ทางบ้านอะ
มียิงเอ้ย
มีฮอด้วย
อืม
ตายแล้วว่า
เห็นแล้ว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 
เดี๋ยวต้องหากระสุนก่อน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเธอถุนนี่มา เห็นไหม เฮ้ยคนละครึ่งเอาเลยเร็วเร็วเร็ว อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอยู่ไกลมากไม่อยากไม่กล้า mark ด้วยวะเดี๋ยว mark เดี๋ยวเพื่อนมันเจ็บเนี่ย
เฮ้ยลูกซองทองเดี๋ยวเอาไปให้
เฮ้ยเขาน็อกแล้วนี่น็อกแล้วนี่สองอัน ฮะเจอลูกซองทองเหรอ
ใช่
ไปเอามาจากไหน
จากศพที่ยิงไปเมื่อกี้
เออโอ้
เดี๋ยว drop ให้เดี๋ยว drop ให้เราไม่ชอบใช้
อ่าอ่าโอเคโอเค
อ่ะแท็กแท็กติคอล นะ
thank you โหสุดยอดเลยว่ะ มา
เพื่อนไปไหน
ตอนนี้เราเปิดมานี่เลิกงามยามดี เฮ้ยเพื่อนไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีเพื่อนเพื่อนกำลังยิงเรือเพื่อนกำลังยิงเรือ
คือเราจะไปอีกทางหนึ่งนะเว้ยคือ
เพื่อนคือแบบ
ใช่ไหมไอ้ quest Aquaman นะมันจะอยู่ทางนี้ข้างบนนี้ จะโดนเพื่อนด่าไปเนี่ย
ใช่
เฮ้ยโอ้โห รถสปอร์ตสุดหรูเดี๋ยวน้ำมัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเติมก่อนเติมก่อนเติมก่อน
เออ รถ รถสวยมาก
เฮ้ยไปหารถคนละคันเลยเติมน้ำมันได้ไงวะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนยิงได้แล้วเพื่อน เพื่อนยิงได้แล้ว
กด passenger คืออะไรวะ ขับอ้าวเฮ้ยเติมน้ำมันยังไง
แต่ตอนเนี้ย
เขา เขามีปาร์ตี้
เฮ้ยมามาจองรถกัน เออเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ย
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เฟอร์รารี่แดงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันทำไมมันเติม
สปอร์ตแดง ตรงนี้มีรถสปอร์ตสีแดง
คือเหมือนเราล้างรถอะแต่น้ำมันมันก็ไอเนี่ยน้ำมันมันก็แบบเต็มอะ
อย่างสด
เฮ้ย
โอ้เสียงเสียงยังดูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ยสุดยอดว่ะ <laughs> อย่างกับ Need for Speed โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันสุดยอดมากเลยอะเฮ้ยโคตรเจ๋งอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอรถ เจอรถทางนี้มั้งเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงดุมากอะไหนอุ้ยได้คันไหนมาคันไหนคันไหนไหนไหนมามามาชนกันนี่มาเจอกันนี่อ้าวอยู่ไหนอะ
เอ้า ไปแล้ว
อยู่ข้างล่างเหรอ
ไม้ขับไปแล้ว
เฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคน
เออไม้ขับอยู่
โอ้ย
ขับชนครับขับชนโอ้ยโอ้โห จี ที เอ หรือเปล่าวะเนี่ยชนทีเดียวตายเลยอะร้อยกว่า
พอไม่ต้องยิงกันแล้วขับไล่ชนอย่างเดียวพอ
ขับรถชนนะเว้ย อย่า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 
ขับยากมากเลยอ่ะ
คิวไปสองคนแล้วด้วยการขับรถชน เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปโดดน้ำตกก่อนทำ quest Aquaman ก่อน
ขับลงน้ำได้ไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเฮ้ยไหนไหนเธอได้รถอะไรมามาเฮ้ยเข้ามาในเมืองดิมาแบบมาเจอกันมา
รถแดง
โอ้ย
ไอ้รถรุ่นเดียวกันเลยแค่สีแดงเฮ้ยสีแดงสดกว่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เขาทำรถจมน้ำไปแล้วอ่ะ
อ้าว
อ้าวเธอ
อ้าว
เดี๋ยว
<laughs>
มานี่มาขับคันเรากันนี่มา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 
ก็มันข้ามมาไม่ได้นี่นะ
มาขับคันนี้ไหมมา
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เพื่อนเราไปนู่นแล้ว ลองขับดูลองขับดูลองขับดู นี่นี่นี่อันนี้
ไม่เห็นสวยเลย
เฮ้ยสีแดงเมื่อกี้สวยกว่าแต่รุ่นเดียวกัน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนขึ้นนึกขอคืนก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห
เอ้ยมันถอยหลังได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
โอเคสวย
เอ้ยคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนยิงคนยิง
อ๋อ
เฮ้ยเสียงปืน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 
เราจะ แล้วเราจะยิงไงโอ้มัน จี ที เอ นี่ป่ะเอ้ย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 โอ้ยโอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน เธอเดินเอาดีๆนี่เอ้ยไปกับโอ้โหนี่ใบขับขี่ที่ซื้อมาหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเอ้ย
ตรงไหนเอ่ย
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
เออขับชนมันเออแม่ง
ก่อแตกเรือขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขับชนยาก
เอ้ยเฮ้ยน็อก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 เรือข้างล่างเรือข้างล่างลงลงก่อนดีกว่าเว้ยไม่ปลอดภัย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรถมามีรถมา คันเขียวคันเขียวไม่ใช่เพื่อน
เดี๋ยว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 โอ้กองเกิดก็ไม่มี
คันเขียว
เขาขับออกไปแล้วป่ะขับไปแล้วป่ะ
ไปนู่นแล้ว
เดี๋ยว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 เฮ้ยไม่มีเกาะไม่มีพยาบาลอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครมีใครมีแบบยา
เอาละ มี
เขาม
มีอะไรบ้าง
มีมี
ีเขามีขวด
เกาะเล็ก
เขาเขาหน่อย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 
มียามียา
เขามีขวด
อ่ะ
โอเคเฮ้ยใช้ได้ว่ะรถแม่งสุดยอดเลยว่ะเสียงดีด้วยว่ะปรดเลย
ขวดเลยไหมขวดเลยไหม
แป๊บแป๊บเธออย่าเพิ่งเธออย่าเพิ่งนะเธออย่าเพิ่งนะใจเย็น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  กินกินไอ้นี่ก่อนกินที่อุ้ยให้ก่อน
ต้องบอกเพื่อนละ
เฮ้ยมีคนมีคนยิงเพื่อนมา
เฮ้ยเพื่อนพารถมาเอ้ยเพื่อนพาเพื่อนพาโจทย์มา
เธอปาเลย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 
แป๊บนึงนะงง
เร็ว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 โอเคโอเคโอเคมีสองคนแล้วโอเค thank you ไปเอ้ยไหนไหนหลังเราเหรอไหนวะอ้าว
นู้นอะ
โอ้ยเพื่อนขับเพลินเลยดิเพื่อนขับเพลินเลยเฮ้ยนั่นมันรถข้าพเจ้านะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รถมันมีพังใช่ไหมมีพังใช่ไหมเฮ้ยควันเริ่มเฮ้ยขับดีๆดิโอ้โห
แต่
มีมีมี
มีมี
อุตส่าห์อุตส่าห์เจอรถหรู
มันมันพังไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้
แคลกแคลกแคลกจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยจะชาร์จนะ
โอ้
เฮ้ยเขาเขาขับเรือเขาขับเรือหนีขับเรือหนี ยี่สิบสองยี่สิบสองเลือดขาว
โอ้
เฮ้ยยังไงเดี๋ยวเราต้องไปโดดน้ำตกตรงนั้นป่ะ
ทำไมคนมันเยอะ
เฮ้ยเราวง
เอาเอ้ยเพื่อน
จังอะ
วงมาวงมาวงมา
เพื่อนน็อกเพื่อนน็อกเพื่อนน็อก
วงมาวงมา
เออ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 
จมวง
แคลกแคลกแคลกเลือดโอ้โหอีกสองทีตายตอนนั้นสองทีตายเฮ้ยไปเร็ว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 
เฮ้ยเราได้ถังมันมา
โอเคโอเค
โดนอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมด
ไหนนะไหนนะไปไหนละไอ้เสียงมันวิ่งอยู่ข้างล่างนี่เปล่าวะ อยู่ในนั้นป่ะอยู่ใต้กำแพงครับป่ะนี่ไงนี่ไงไอ้น็อกน็อกน็อก ซ้ำเลยซ้ำเลยโอเค เดี๋ยวเก็บไอ้นี่เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เพื่อนเพื่อนมีปืนดีมากเลยอะ
เอ็มจี
เพื่อนมีปืนดีมากเลย
เก็บแท็กเพื่อนมายังอ่ะ โอ้โอเคเฮ้ยนี่
เก็บแล้ว
quest ตรงนี้ใช่ไหม
ปืนเพียบเลย
อ้าวเฮ้ยปืนเราหายไปไหนหมดวะ
ปืนเพื่อนอะ
เอ้ย
โอ้เพื่อนปืนม่วงทั้งนั้นเลย
ขโมยขโมยปืนเพื่อน
เดี๋ยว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 เอ้ยขอปลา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  งี้รถเราก็ไม่ได้แล้วดิ
เอ๋อาม่วงไหม
เฮ้ยแต่มืออื่นมันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมโหรถคันนั้นนี่แบบ เสียดายอะ
เก็บถังน้ำมันมาด้วยประเด็น
ไปเดี๋ยวโดดตรงนี้ใช่ไหมน่าจะเป็น quest นะไม่มีระดักอยู่ใช่ไหมบางทีแบบมันมีคนสร้างแบบว่าดักอยู่ข้างล่าง เออเออได้ quest แล้วโอ้โหอาคอแมนถอดเสื้อเป็นไง
เฮ้ย
เป็นไงโอ้โห
ฮะ
อาคอแมนถอดเสื้อแล้ว
ได้เลยเหรอ
เอ๊โดดน้ำตกตรงนี้แล้วถอดเสื้อเห็นเปล่าโอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะมันกระดิกกระดิกนมได้ไหมเนี่ย <laughs> โชว์แบบโชว์กล้าม
อะไรของเขา
เหมือนโชว์กล้ามไงนักกล้ามอ่ะเหมือนตัวแมวอ่ะจะมีแอนิเมชันแบบกระดิกกระดิกนม
อ๋อ ไปกันเถอะ
ไปไปไปเฮ้ยโหรถไปหารถกัน โอ้โหเสียงยิงแดงวะ
อุตส่าห์เก็บถังน้ำมันมาแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันเมืองมันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเสียงปืน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เขายังไม่รู้ยิงที่ไหนเอ้ยโอ้ยทองเต็มตัวไว้เพื่อน ทองเต็มตัวไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหนี่ฆ่าบอสมาเนี่ย
อื
เอาเอ้ยเอาเอาชาร์จไหมเอาชาร์จทองไหม
ม
ชาร์จทองไหม
เฮ้ยมีอีกนะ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 
เธอเธอเก็บเป็นพยาบาลหน่อย
มีคนนะ
โอ้เห็นแล้ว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 
ไม่เอาไม่เอาดูก่อน
โอเค เอาชาร์จทองป่ะหรือว่าจะเอาแท็กเอาอุ้ยเอาแท็กทองป่ะเดี๋ยวเก็บชาร์จทองแล้วกัน
พยาบาลพยาบาล
เอาไม่เอา
โอ้โหปืนนี่ปืน
ไม่ชอบใช้ลูก
ปืนนี่หรูมากเลยว่ะอันเนี้ย
ลูกซอง อ่ะถือไว้ก็ได้ ตัวนั้นมีอะไรวะ
บนนั้นมีฮอ
อุ้ย
เอ้ย
แต่มันเป็นเมืองปิด
เออาร์
จะไป
อ่ะมันไม่ไม่น่าจะมีรถให้ขับอ่ะ
ฟ้า
จะไปชูเพื่อนอะ
ไม่มี เออาร์ฟ้า
เออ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 ไปไปวูดก่อนไหมไปวูดก่อนไหมชุบเพื่อนอ่ะ
เอ อาร์ ฟ้าได้กันยังอ่ะ
อูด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 อยู่ไหนอะ
นู่นนู่นนู่นขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนก่อน เอ อาร์ มีละ เอ อาร์ มีละ เพื่อนบอกกูเล่นน้อยคอยนาน <laughs> ไอพวกนี้ไม่ไปชุบสักทีข้างในนั้นมันอันตรายอ่ะเดี๋ยวไปไปเมืองข้างบนนี้ดีกว่า ทันไหมเนี่ยวงบีบมาก่อนไหมโอ้ยทันอยู่ทันอยู่ ทันไหมนะ
เพื่อนแอบมองด้วยเขินจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา airdrop ก่อนก็ได้ไปเอา airdrop แล้วเราจะได้ launchpad ไงเราก็แบบกลับมาได้ตอนไปชุบเพื่อน บนเขาไม่มีรถให้ขับเลย
มีใครไม่มีกระสุนไหมมีกระสุน เอ อาร์ สามร้อยนัด
มีมีอยู่มีอยู่ มีเยอะเลยแหละมีห้าร้อยนะ
กระสุนเอ็ม จีสามร้อยนัด
ปึ๊บ airdrop ค้างอยู่ตรงหลังคาอีก โอ้ตรงที่จะไปชุบเพื่อนมี airdrop อยู่สองอันแหละมาเร็วมาเร็ว
ตรงไหนอะ
สวย
ตรง ขอบขอบอะตรงมุนวูดอะ ลงมา เอ๊ะ sniper ม่วงอุ้ย
สวยโอ้โหทิ้งอะไรทิ้งลูกซองทองแล้วกัน
เฮ้ยไม่ไม่ทิ้งเดี๋ยวคนอื่นเก็บได้ ให้ให้ไม้ให้ไม้ถือไว้ก็ได้ลูกซองทองอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเก็บแล้วซวย
ลูกซอง ลูกซองเหรอเอาเอา
ทิ้ง ทิ้งทิ้ง เอ เอฟ จี ม่วงก็ได้อะทิ้งลูกซองก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปชุบเพื่อนนะ
เอาอะไรเนี่ย
โอเคยงวงไม่ไกลมากชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
ทองทอง
เฮ้ยในเมืองมีคนว่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โห
ไหนละ
ลูกซอง กระสุนน้อยมาก
ในเมืองมีคนในเมืองมีคน
เอากระสุนลูกซอง
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยววงบีบชุบเพื่อนไม่ทันอีก
ลูกซอง
คุณงับ
อยู่ไหนนะ
โอ้ยชุบเพื่อน อ๋อมันเป็นแก๊งบอดแก๊งบอดเรายิงลุมยิงคนอยู่ มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย หนึ่งนาที
ได้ได้ได้ครับวิ่งไป
มันยิงใครอยู่ มันยิงใครอยู่นะ มาแล้วเอาควายแมนถอดเสื้อ เฮ้ยมันเห็นเราแล้วเปล่าวะ ทำไมมันหยุดยิงคนอื่นแล้วล่ะเมื่อกี้คุณยิงใครอยู่คุณยิงต่อไปสิ เฮ้ยมันแก๊งบอดสองแก๊งเลยมั้งเนี่ย โอ้
ยิงแล้วยิงแล้ว กำลัง support แตกหนึ่ง
เยอะจังเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโดดใจเย็นเออตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ล้มสอง
หมดไหม โอเคจุบเพื่อน
หมด
หรือว่าแก๊งบอทมันยิงกันเองนะเมื่อกี้นี้ ถ้ามันมีสองแก๊งมันยิงกันเองไหมวะไม่แน่ใจนะโหอีกเก้าวิเพื่อนจะฟื้นขึ้นมา เจ็ดหกห้าสี่สาม
โอ้ย เกาะเพียบเลยอะดูเลย
เร็วๆเพื่อนฟื้นขึ้นมาเร็วๆ เฮ้ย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 
เฮ้ยมีคนมีคนป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อย่ามาเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ airdrop อย่าเก็บ airdrop อู้อย่าเก็บ airdrop เฮ้ยไอ charge shotgun mythic นี่มันยิงได้ไกลมากเลยอะ อ่ะเฮ้ย SCAR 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 SCAR
อืมวงมา
มีแล้วมีแล้วสกามีแล้ว
บอกเลยว่าเพื่อนน่ะเพื่อนฟื้นมานะจุดเนี้ยคือเพื่อนโชคดีมาก <laughs> เหมือนเกิดมาบนกองเงินกองทอง
ของเต็มเลย
คือมีอะไรอยากได้เออแบบ
มีทุกสิ่งให้เลือกสรร มีรถตรงรถ
ฮะ
รถตรงนี้มีรถ
ไหนไหนขับมาเร็วขับมาเร็ว ขับมาเร็ว เอ้ยได้ยินเสียงแล้วโหรถดีไหมวะรถดีไหมวะถ้ารถดีนี่อร่อยเลยมาเร็ว
เกียร์เท่าไหร่
<laughs>
<laughs> รถดี
โอ้ยแต่เสียงไม่สปอร์ตเท่าไหร่เลยอุ้ยนี่มันโอ้รถ
มามา
family
มาขึ้นมาเถอะนะหนีวง
เฮ้ยมีเพลงมีเพลงต้องเปิดด้วยเหรอเอ้ยเจ๋งว่ะ เออ
ปาร์ตี้รอยัล
เปลี่ยนเปลี่ยนเพลงได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนช่องสัญญาณได้ไหม ลองดูดิ
เปิดเห็นยังไงอ่ะ
อ้าวใครเป็นคนเปิดอะเพลงอะ <laughs> ไม่ใช่คนขับเหรอ
อ่ามันก็มีอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยแต่รถสปอร์ตขับเมื่อกี้ไม่มีเพลงนะหรือเปล่า
อืม
มันมีเพลงไหมตอนเธอขับอะ
ไม่มี ไม่มีนะ
เราจะไปไหนเราไปไหน
เราเราเราโอ้โหเราไม่ไม่มีทางเลือกเท่าไหร่แล้วอะเราต้องกลับเข้าเมืองแล้วแหละไป เอ้ยโหนี่มันแบบอย่างกับแบบว่า จี ที เอ เลยนะ
เรายืนรับลมยังไงอะ
เราเธอกดเลงอ่ะ เฮ้ยมีคนยิงเปล่า
อ๋อ
หรือหรือใครยิงไม่ทราบสถานการณ์ เออเฮ้ยเจอคนข้างหน้าเจอคนข้างหน้า
เฮ้ยคนคนคน
เอ้ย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 ขับชนไปเลยโอ้โห โหดร้ายจะ เหลืออีกตั้งสิบเอ็ดคนนะ
นี่มัน
โอ้มันเจ๋งว่ะ
เดี๋ยวนะมันจอดเติมน้ำมันยังไงวะ
เอ้ยมันต้องไปปั๊มไปปั๊มไปที่ปั๊มไปที่ปั๊มก่อนเดี๋ยวเราต้องมันต้องมีเด็กปั๊มไงไปที่ปั๊มก่อนแต่เมื่อกี้เราลองดูแล้วไปไป
เติมน้ำมันยังไง เอา เอาน้ำมันก่อน
เออไปที่ปั๊ม มันต้องลงไปนี่เว้ยลงไปแบบเหมือนเติมเองจริงๆอ่ะ
เฮ้ยมีคนยิงมามีคนยิงมา
มีคนนะ
จอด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  นี่เอ๊ะมันอย่างงี้เอ๊ะเห็นป่ะเออ เติมน้ำมันเติมน้ำมันก่อนโอ้
ตลกดิ
เฮ้ยข้างหลังมีคนข้างหลังมีคน
ไหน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  อ้าวยิงรถตัวเองทำไม ขึ้นรถอึ๊บไปลุย เขาไป ไปไปไปดูก่อนก็ได้เออยังมีเวลาอยู่เรามีรถไม่ต้องกลัว
อยู่ข้างบนเดิน ทางขวามือซ้ายมือของรถ เห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
คนเต็มเลย
เอ้ย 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 เอ้ยเออมันต้องอย่างนั้น เฮ้ยสกาทองนะน่ะสกาทองนะเอ้ย เฮ้ยหลัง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 เฮ้ยเดี๋ยวรถระเบิดวิ่งวิ่งวิ่งรถระเบิดรถระเบิดรถระเบิด
เฮ้ยข้างหลังมีคนข้างหลังมีคน หลังรถมีคน
สกาทองนะ
มีรถระเบิดด้วยเหรอ
มีดิมีดิ
มีมีรถมีรถ
รถมีหลอดเลือดอยู่
โอ้
เหลืออีกเจ็ดคนเฮ้ยสี่สิบสามเฮ้ยระวังรถมันจะระเบิดแล้วนะเพื่อน เพื่อนรถมันจะโบอัพแล้วนะ
เพื่อนอย่าเอารถมาแถวนี้
<laughs> คือไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยใช่ไหมคือเพื่อนอย่ามาเอารถมาแถวนี้แค่นั้นพอ
ก่อแตกหนึ่งก่อแตกหนึ่งคน
เฮ้ยสวยสวยสวย เห็นแล้ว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 
ก่อแตกสองคนก่อแตกสองคน
โอ้นี่มันสุดยอดมือ sniper แล้วสร้างขังตัวเองทำไมวะเนี่ย
อื้อหือรอดวางขาไปได้ไงวะกระสุน
โอ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย
เฮ้ยหมอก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 มาหมอกมา
เฮ้ยเข้ามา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 วงพายุพายุไม่ใช่หมอก <laughs> หมอกคงไม่เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโหมี
หมอกหรือควัน
มีสแกน area อยู่ อ่าเห็นแล้วสามคนอยู่ตรงนั้นเลยตีเดียวกัน
สามสามคนสุดท้ายเลยนู่นว่ะสามคนสุดท้าย
เออสามคนสุดท้ายแล้ว แคลกแคลกแคลกตัวทางขวาแคลกยี่ห้าเลือดเลือดขาวยี่ห้า ไปไปไป
ก่อแตกหนึ่งก่อแตกหนึ่ง ล้มแล้วล้มแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง สามตายหนึ่งเดทหนึ่งเหลืออีกสอง เอาวะมาวะ เออพี่มาแล้วไอ้หนูไปไหนไปไหนไปไหน อยู่ไม่ได้สิไฟไหม้อยู่ไม่ได้แล้วสิ เออน็อกอีกตัวนึงอยู่ไหน เอ้ย เอ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงเออโอ้โห
เย
สุดยอ้ด <laughs> จะได้อยู่จะได้อยู่แหม โหอควาแมนถอดเสื้อด้วย
อ่า
เออรถโคตรเจ๋งเลยนะแบบว่า <laughs> ขับชนนี่ damage นี่แบบเป็นร้อยเลยนะ
อย่างมัน คือชนแล้วล้มชนแล้วตายอ่ะถ้าไม่มีเกาะ
เออยังโหดอะคือมันยัง โอ พี อยู่หรือเปล่ามันดูแรงเกินว่ะ คือ <laughs> มันเหมือนแรงเกินอะ
อืม แต่ก็จริงนะก็คือคนรถรถชน สู้ได้เหรอ
<laughs> นั่นน่ะสิ